สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเยี่ยม PJ ฟาร์มนะครับ ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ ฟาร์มมาตรฐาน สนับสนุนโดยสำนักงานธกสจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมหัวหน้าหน่วยนะครับ จากสนจศรีสะเกษได้มาแวะเยี่ยมชมนะครับ เพื่อศึกษาด้านการผลิตการตลาดแบบครบวงจรของโคเนื้อนะครับ เขาก็จะให้กินฟางด้วยนะครับ กินฟางด้วยเนาะนอกจากกินอาหารคนแล้ว ก็ยังมีฟางด้วยนะครับ กินฟางด้วย ต่อใส่รถไถ มันก็จะบดไปเลยมั้งครับ
ค่ะ มันสิบดแล้วก็มีเทรลเลอร์มันก็จะปั้นปั้นตรงไปใช้เทรลเลอร์ค่ะ
อ๋อ มันก็เหมือนกับของเมืองนอกก็ทำมาเนาะ
ค่ะถ้าเขาซื้อของเมืองนอก เวลาเขาซ่อมมันมันต้องรออะไร
อืม
ถ้าเขาเอาของไทยประดิษฐ์
อืม
ซื้อไซก็ได้ ก็เลยตัดสินใจเอาของไทย
อืม งองามกู
ของนี่เปียฉันบริหารจัดการบ่ได้ ฉันก็เลยโลมาเป็นที่นี่สีม่วงหมดเลย
อ๋อคนละแบบ
ต้องบริหารจัดการด้วยหั่นน่ะ
เออแล้วมักเนี่ยเปีย
เอาไปปึ๊บต้องไปเตรียมต่อมันอีก แล้วก็เอารถไถน้อยควนลง
ครับ อื
ถ้าจังสั้นสวยมาก
ม ครับ
คือของ
มันกินเมื่อไรจักรอบกันเนี่ยเช้ากับแลงอืมก็ตัดอยู่นี่บ่ตัดอยู่ไกลเขาเนี่ย
มาซื้อได้หัวหน้าที่ขายให้ฟัง
อ๋อก็หมุนเวียนไปเนาะ
เอาไป
ครับ
เอ้า
ฝั่งที่ไม่ใช่โคขุนนะครับ ก็จะเลี้ยงด้วยหญ้าสดนะครับ ซึ่งเป็นใช้เครื่องตัดหญ้าแบบบดมานะครับ ก็จะเอามาให้วัวกินได้โดยตรงนะครับ ซึ่งในฟาร์ม PJ ฟาร์มนะครับ ก็มีแปลงหญ้า หกสิบเจ็ดสิบ ไร่นะครับ ก็เยอะแยะนะครับ บริเวณในฟาร์มก็จะมีวัวหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมีแองกัส วากิว ชาโรเล่นะครับหลายๆสายพันธุ์ ซึ่งก็เป็นพันธุ์สายพันธุ์เนื้อนะครับ เน้นไขมันแทรกเป็นหลัก
หนึ่งวันหนึ่งมันเอากล้วยหัวหน้าจะงามก็ค่ะยืนถ่ายรูปเนี่ยโอ้ยเห็นวิวงามค่ะ
ตัวนี้พันธุ์หยังครับเนี่ย
อัน
ไอ้เตี้ยเตี้ยตัวเตี้ยเตี้ยไอ้นี่ได้น้ำหนัก
พันธุ์หยังนี่หูปะ
น้ำหนักมันได้อยู่
แองกัดบ่เนี่ย
เพราะว่า
แองกัดคือสีนี่สีดำมันหรอ
กว่ามันจะ จาก ชาโรเล่มั้ง
อืม
ลูกผสมชาโรเล่
เนาะ
ใช้เวลา กันบามันชาโรเล่
บริเวณรางอาหารนะครับที่ให้โคกินนะครับก็จะเป็นรางอาหารที่ได้มาตรฐานเนาะยกสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับซึ่งวัวที่นี่ก็จะเป็นวัวโคขุนนะครับแล้วก็มีวัวที่รออ่าเข้ามาใหม่ก็มีนะครับ
นี่ไม่ยังกันเนี่ย ให้ฟางเนาะ
ให้ฟางเนาะ
น้องสูงครับเขา
ซุ่มมันก็บ่กินฟางซุ่มมัน
อัปเดตจากน้องสูงมาก
ตัวนั้นมันคุ้นบ่
ฟังนี่ครับมันจะเป็นงอก เอากับสีบ้วนออกเลยครับ
ตัวนี้คืองัวหน่อยวะ
แม่นครับคุณเอาของมากครับ
อ๋อเพิ่งเอาเข้ามา
แม่นครับ
ตัวนี้เพิ่งเพิ่งเอาเข้ามาเนาะ
แต่สังเกตว่าเนี่ยที่เฮาที่ง้อมันน้อยเฮาที่เริ่มเริ่มน้ำหนักมันสิได้ดีกว่าเราเราเมืองโค้งสร้างเห็นว่าเกรดเกรดมันจะดี
ครับ อืม อ่า
ครับเนี่ยท้ายมันจะเข้ามากครับ
ตัวนี้งัวนำเขาเนาะ
ทรงมันสวยกว่า
งัวนำเขา
จากที่เดิมที่เบื้องฟังผุน
ตัวนี้งัวจะ
มันจะต่างกัน
งัวจักเดือนเนี่ย
ง้อประมาณปีกว่าครับ
ประมาณปีเขามาเลี้ยงปั๊บมันก็ใหญ่ขึ้นแบบนั้นบ่
ครับ แมนครับเขาสีไล่เป็น step ครับ
ครับ
ไล่เป็น step
อ๋อตอนนี้เหมือนกับงัวลูกมัน
step นี่ก็มันสีไล่ไปยังทีนะครับจากคลองนี้ไปไล่ไปพุ่น
ครับ อืม
ไปพุ่นมาเขานี้เขานี้มาเขานั้นเขาสีได้พุ่นไปไปมองหัน
อืม ครับ
โตโตนั้นโอ้มันกินบ่ดีเอามาอยู่น้ำกัน
อืม
อ่ามันจะบ่ชนกัน
ครับ
แม่ครับ ไอ้กัดจะอยู่ แต่ว่าพวกนี้คือเขาเขาเขาตัด นี่ตัวนี้เริ่มเต็มแล้วครับ แม่นครับนี่เห็นว่าโอ้บักข้าวมันครับ แต่ว่าปัญหาคือมันสูงสูง ถ้ามันเต็มมาเลยสิ ออกพุ่งเป็นหลัก ถ้าเชือดตัวนี้สมมติหกร้อยเนาะมันก็สิเหลืออยู่สามร้อยน้ำหนักสัก อ่าสามร้อยพอสามร้อยปุ๊บสมมุติหกร้อยเนาะครับสามร้อยสมมุติมันได้เกรดสอง
ไอ้ยักษ์ไอ้นี่ บางนี้งามแห้งเนาะ
คูณห้าคูณสองร้อยกว่าขึ้นไปมันก็หกเจ็ดหมื่น
เฮ้ยพี่คืองามแต่ตัวนี้
แต่ถ้าสมมุติเกรดมันหลายมันก็เพิ่มขึ้น
บางนี้ได้ว่านี่เจ็ดร้อยกิโลเนี่ย
บ่ถึงครับยุคนี้ผมถึงเจ็ดร้อยเจ็ด
ครับ
หกร้อยกว่าครับ
หกร้อยกว่าเนาะ
เมืองเมือง ตามตามตามสายตาครับ
<laughs>
ผมนี่แปดสิบพอดีครับ
อืม งองาม
สองโลแล้วสั่งมาสั่น แองกัดมันน้ำหนักมัน ผมก็ยังมักแองกัด เพราะว่าหนึ่งน้ำหนักมันได้น้ำหนัก น้ำหนักน้ำหนักครับแองกัด
ดำมากครับชอบของดำ
แองกัดคือ ผมว่า แล้วมันว่าต่างไขมันเยอะ ดูอันนี้คือกำลังศึกษาอยู่ว่ามันจะได้เกียรติไหนโครงสร้างมันสูงมันเป็นแต่มันได้แบบ เออเออ ผมมันมันสิบ่ค่อยได้เกียรติ
ตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดร้อยขึ้นเนาะ
ประมาณหกร้อยเอ้ยหกร้อยกว่าครับเกือบเจ็ดร้อย
หกร้อยขึ้นครับ
ครับแต่ว่า
ไอ แองกัส
มัน มันสิได้
แองกัสแองกัสหรือวากิวเนี่ย
แองกัสครับ
แองกัสเนี่ยแองกัสมีเขา
แต่ตัวนี้คือที่ว่ากิว F F หนึ่ง ว่ากิว
ว่าวากิวนี่มีเขามันปะ
F หนึ่ง แมนครับว่ากิวตัวนี้ที่เป็น F หนึ่งครับ
ครับ
F แมนครับ
วากิวมีเขาแองกัสบ่มีเขาเว้ย เนี่ย
แต่ว่าเขาได้เจ็ดสิบห้าคือ F สองมันมาละครับ
เออ วากิวมีเขาแต่แองกัสไม่มีเขา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ